หลุดตำแหน่งลูกรักดันเท่าไหร่ก็ไม่ดังเปิด5พระเอกช่อง7อยู่วงการมานานกระแสยังตกถูกพระเอกหน้าใหม่แทนที่วงการบันเทิงสมัยนี้อยู่ยากถึงจะเข้ามาได้ง่ายกว่าเมื่อก่อนก็จริงแต่ถ้าจะให้อยู่นานและมีชื่อเสียงระดับซุปตาบอกเลยว่ายากมากไม่ใช่แค่หน้าตาดีอย่างเดียวแต่ก็ต้องฝีมือทางการแสดงต้องดีและก็ต้องดวงดีด้วยจ้าและมีกระแสให้น่าพูดถึงบนพื้นที่สื่ออยู่วงการบันเทิงไม่ได้ง่ายอย่างที่ใครๆคิดเพราะก็มีดาราบางคนที่ดันเท่าไหร่ก็ดันไม่ขึ้นไม่ดังเหมือนเพื่อนรุ่นเดียวกันบางคนแซงหน้าถึงระดับซุปตาขยับตัวนิดนึงก็เป็นข่าวบางคนเล่นแค่เรื่องเดียวดังแต่กับบางคนดันแล้วดันอีกทำไมยังไงก็ไม่ประสบความสำเร็จจะมีใครบ้างไปดูกันเลย 1. แชป วรากร ศวัสกร เขาเริ่มเข้าวงการบันเทิงถ่ายแบบต่างๆต่อมาในปี 2555 เขาเซ็นสัญญากับสังกัดค่ายช่อง 3 จนหมดสัญญาในปี 2559 ในปี 2560 เขาเซ็นสัญญากับช่อง 7 และมีผลงานละครเช่น สื่อสองโลกว่าตามความรักเป็นต้น 2. เมฆ จุติ นักแสดงความสามารถที่ได้ลงนามสัญญาในฐานะนักแสดงในสังกัดช่อง 7 HD มีผลงานละครเรื่องยมบาลเจ้าขาลูกผู้ชายพันธุ์ดี พราวกาลครั้งหนึ่งในหัวใจเป็นต้นและในช่วงละครธิดาวานรออกอากาศจึงได้รับเสียงตอบรับที่ดีในช่วงละครตอนจบสูงสุดถึง 6.1 ในช่วงละครก่อนข่าวภาคค่ำเฉลี่ยในช่วงเดือนธันวาคมประจำปี 2564 3. บูม กิตตน์ก้อง มีผลงานแสดงละครคฤหาสน์บ้านทุ่ง บุษบาท่าเรือ แม่ดอกรักเร่ หลังจากปลดประจำการก็กลับมาแสดงละครกับทางช่อง 7 เรื่อง วิหคหลงลม กาลครั้งหนึ่งในหัวใจ ตุ๊กตา เข็มซ่อนปลาย เคหาสน์นางคอย 4. จินจินนะ นักแสดงช่อง 7 ที่มีผลงานการแสดงละครเรื่องแรกคือเรื่องยอดมนุษย์ดาบเทวดาและมีผลงานละครบูเรื่องมหาหินถือเป็นบทพระเอกละครหลังข่าวเรื่องแรกของเขาสัมปทานหัวใจมังกรเจ้าพระยาสาวห้าเป็นต้น 5. บอสชนะการแจ้งเกิดครั้งแรกจากการประกวดหนุ่มคลีโอ 2012 และในปี 2557 ปัจจุบันเขาได้ลงนามสัญญาในฐานะนักแสดงในสังกัดช่อง 7 และได้รับโอกาสร่วมแสดงละครเรื่องแรกในบทบาทแมนสวงประกบคู่กับกีตาร์สิริพิษวิมลโนดและมีอีกหลายเรื่องตามมา